สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องบันทึกการอ่านนะครับสำหรับบันทึกการอ่านจะทำยังไง เดี๋ยวเราลองดูนิทานแล้วก็ทำกันตอนท้ายของนิทานเลยครับ
ก็นะครับเปิดดูข้างในนะครับนักเรียนจะเห็นข้างในเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะมีวันนะครับวันที่นะครับเดือนพศนะครับชื่อหนังสือนะครับชื่อผู้แต่งนะครับแล้วก็จะมีสรุปเรื่องข้อคิดหรือความรู้นะครับที่ได้จากการอ่านนะครับคราวนี้นะครับอ่ะเก็บหนังสือเล่มนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาฟังนิทานที่อาจารย์จะมาเล่าให้เราฟังวันนี้นะพร้อมๆกันเลยนะครับนิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า กลิ่นอะไรในป่าใหญ่นะครับอ่านี่คือหน้าปกนะครับจะเด็กๆก็จะเห็นสัตว์น่ารักน่ารักนะครับหลายตัวเลยนะครับที่อ่าเอ่อที่ปกหนังสือเล่มนี้นะครับและที่ปกหนังสือนอกจากมีชื่อหนังสือนะครับภาพน่ารักน่ารักนะครับอ่าก็ยังมีนะครับเราจะไปเห็นตรงนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าที่ปกหนังสือเล่มนี้มีชื่อผู้แต่งด้วยนะครับชื่อผู้แต่งนะครับอ่าเขาจะเขียนข้างหน้าไว้ว่าเรื่องโดยใครคุณชัยฤทธิ์ศรีโรจน์ฤทธิ์นะครับก็จะเป็นผู้แต่งเรื่องนี้นะครับส่วนคนที่วาดภาพสวยๆนะครับก็คือคุณโสภาดวงแขนะครับก็คือคนเขียนหนังสือกับคนวาดนี่ก็จะเป็นคนละคนกันนะครับนักเรียนนะครับอ่ะแต่เรามาจำคนเขียนกันนะครับก็คือเรื่องอ่าเรื่องนี้ก็คือคุณชัยฤทธิ์ศรีโรจน์ฤทธิ์นะครับเรื่องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันครับ อ่าณป่าแห่งหนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีช้างตัวหนึ่งเนี่ยโอ้ช้างตัวนี้มันบอกว่า ช้างได้กลิ่นเหม็นนะช้างหนึ่งตัวได้กลิ่นเหม็นนะครับโอ้นักเรียนไม่ไม่รู้ว่านักเรียนได้เห็นนะตัวหนังสือที่หนังสือไหมถ้านักเรียนเห็นนะครับนักเรียนอ่านไปพร้อมๆกันกับอาจารย์นะครับ ต่อไปอะไรครับ หมีสองตัวได้กลิ่นเหม็นๆนะครับพอมีจุดอะไรไม่รู้ครับตรงนี้นะคงจะเห็นว่ามีจุดอะไรเนี่ยข้างบนหมีสองตัวเลยนะแล้วหมีก็บอกว่าเหม็นเหม็นจังเลยเอามือไปปิดจมูกด้วยนะครับอ่ะต่อไป แรดสามตัวได้กลิ่นเหม็นจนตาลายเลยอ๋อมีแรดมาสามตัวแล้วแล้วกลิ่นเหม็นเหม็นก็เห็นไหมเพิ่มจุดขึ้นมาเป็นสามจุดอีกด้วยนะครับอ่ะต่อไปนะครับจระเข้ สี่ตัวได้กลิ่น เหม็นจนทำไมครับ อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องนะครับจระเข้สี่ตัวเนี่ยได้กลิ่นเหม็นจนอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยนะครับแหมกำลังอ่านหนังสือสนุกสนุกกลิ่นเหม็นมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ อ่าต่อไปนี่เจ้าเสือน้อยนะครับบอกว่าโอ้โหเสือห้าตัวเนี่ยได้กลิ่นเหม็นเนี่ยจนแสบตาน้ำตาไหลเลยนะพร้อมกับเอามือปิดจมูกแล้วก็ปิดตานะครับเพราะกลิ่นเหม็นเนี่ยทำให้แสบตามากๆนะครับ อ่ะสัตว์อะไรเนี่ยครับนักเรียน อ๋อ เป็นแกะนั่นเองนะแกะหกตัวได้กลิ่นเหม็นจนต้องเอามือมาปิดจมูกครับแหมทนไม่ไหวเลยแล้วโอ้จำนวนจุดที่เพิ่มขึ้นนะครับจุดดำๆที่เพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นอีกนะครับหกจุดด้วยกันนะครับอ่ะลิงเจ็ดตัวได้กลิ่นเหม็นเหม็นจนเอาหางมาปิดจมูกนะลิงก็โหนต้นไม้อยู่อ่ะไม่มีมือจะปิดละก็เหม็นมากเลยก็เอาหางมาปิดจมูกครับ เต่า แปดตัวได้กลิ่นเหม็นจนต้องเอาหัว ไปหลบไว้ในกระดองนะเต่ามันมีกระดองใช่ไหมอ๋อพอมันมันเหม็นมากๆมันก็เอาหัวเข้ามานะแอบไว้ในกระดองเลยนะครับ อ่ะ นกเก้าตัว ได้กลิ่นเหม็นเหม็นจนบินแทบไม่ไหวโอ้โหบินจนแบบจะร่วงเลยเนี่ยกลิ่นเหม็นก็โอ้โหมีเก้าจุดนะตอนเนี้ยนะมันขึ้นไปในจุดสีน้ำดำสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะขึ้นไปเก้าจุดเลยแล้วมันก็บอกว่ามันบินไม่ไหวแล้วนะครับอ่ะหนูสิบตัวได้กลิ่นเหม็นเหม็นจนต้องจัดการอะไรสักอย่างแล้วเจ้าหนูทั้งสิบตัวเนี่ยเห็นไหมมีปืนฉีดน้ำด้วยมีกระป๋องนะและไอ้จุดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นสิบจุดเลยนะแล้วเจ้าหนูเหมือนว่าจะเดินไปจัดการอะไรสักอย่างเพราะว่ามันมันเหม็นจนไม่ไหวแล้วคราวนี้ ฮะ มาถึงเจ้าไปเจอเจ้าสุนัขจิ้งจอกนะหยุดนะหยุดสูบบุหรี่พวกเราเหม็นที่แท้กลิ่นที่นะมันเหม็นไปทั้งป่าเนี่ยก็เพราะเจ้าสุนัขจิ้งจอกมันไปสูบบุหรี่นะโอ้โหแล้วก็เหม็นไปทั้งป่าเลยสร้างความเดือดร้อนให้กับสัตว์ในป่ามากมายนะครับ โอ้โหคราวนี้ครับสัตว์ทุกตัวนะมีโอ้มีลิงมีช้างมีแรด จระเข้มีมีอะไรครับ เออเต่า นะแล้วก็มีแกะ มีเสือ นะอ๋อโอ้โหมีตัวอะไรเนี่ยอาจารย์ ดูไม่หมดเนี่ยช่วยช่วยกันดูนะมาลุมเจ้า สุนัขจิ้งจอกเลยนะแล้วก็บอกว่าให้หยุดสูบบุหรี่เดี๋ยวนี้พวกเราเหม็นมากแล้วเราเหม็นจนแสบตานะควันบุหรี่เนี่ยโอ้โหมันรบกวนเรามากเลยนะจนเจ้าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยร้องไห้เลยนะร้องไห้แล้วก็ เออรู้สึกผิดนะครับที่ทำให้สัตว์ป่านะต่างๆเนี่ยเดือดร้อนนะมันจึงบอกว่าฉันขอโทษนะ ต่อไปเนี่ยฉันจะไม่สูบบุหรี่อีกแล้วนะครับสุนัขจิ้งจอกให้คำมั่นสัญญานะสัตว์ป่าต่างๆก็บอกแน่นะเธอนะถ้าเธอสูบอีกนะเธอห้ามมาอยู่ในป่าแห่งนี้เลยให้เธอไปอยู่ที่ที่อื่นเลยนะสุนัขจิ้งจอกก็รับปากครับว่าจะเลิกสูบบุหรี่แล้วก็ทำตัวเป็น สุนัขจิ้งจอกที่ดีนะแล้วก็จะไม่กวนเพราะว่าสุนัขจิ้งจอกก็อยากมีเพื่อนเหมือนกันไม่งั้นต้องอยู่ตัวคนเดียวแล้วอาจจะไม่ได้อยู่ป่าแห่งนี้นะครับสุนัขจิ้งจอกก็หยุดสูบบุหรี่เลยนะครับอ่ะคราวนี้นะครับเด็กๆเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะครับนะจากการฟังนิทานเรื่องนี้นะนักเรียนนะครับได้ข้อคิด หรือนะครับได้เรียนรู้อะไรบ้างเด็กๆช่วยตอบอาจารย์หน่อยครับ นะกลิ่นกลิ่นเหม็นมันเกิดจากอะไรครับ สัตว์ต่างๆนะที่แบบโอ้ออกมาเนี่ยเอ่อต่อต้านใหญ่เลยนะเพราะว่าอะไรนะครับ อ่าเด็กๆก็คงมีคำตอบอยู่ในใจแล้วล่ะนะคำตอบข้อแรกก็อาจจะคล้ายๆอาจารย์นะมาดูกันนะ เออ คำตอบข้อแรกก็อ้าวบุหรี่เป็นสิ่งที่ ไม่ดีนะครับทำให้เสียสุขภาพทั้งกับ ตนเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยอ่าข้อสองมาแล้วนะข้อสองนอกจากที่เราจะรู้โทษของบุหรี่แล้วนะเรายังได้เห็นสัตว์น่ารักน่ารักมากมายเลยนะบางคนแบบอุ๊ยตัวนี้อ่าหนูชอบจังเลยนะหนูชอบหมีด้วยหนูชอบเออแรดนะน่ารักแล้วก็เสือนะอาจริงๆอาจจะมีสัตว์อื่นๆอีกด้วยนะครับอ่ะแล้วมีอะไรอีกครับเด็กๆนอกจาก เราได้ได้รู้จักกับสัตว์น่ารักมากขึ้นนะครับ เรายังได้ยังไงครับ อ่าจาก ตัวที่หนึ่งจนถึงตัวที่สิบเรายังได้ฝึกยังไงครับ อ่า ได้ฝึกนับตัวเลขนั่นเองนะเราได้นับตัวเลขนะแต่เราได้รู้ถึงตัวเลขตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบอีกด้วยนะครับจริงๆนะยังมีข้อคิดอีกมากมายเลยเด็กๆน่าจะมีคำตอบแล้วนะมีคำตอบในใจหลายคำตอบเลยนะเดี๋ยวเราจะได้นะไปทำกันจากบันทึกการอ่านเล่มนี้นะเด็กๆอ่ะจะได้ทำแล้วจากนี้จะได้มีคำตอบของตัวเองนะแล้วก็เขียนลงในบันทึกการอ่านเล่มนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะเขียนยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเปรียบเทียบจากนิทานที่อาจารย์เล่าเรื่องนี้ก่อนนะครับอ่า อ่าจากเรื่องที่อาจารย์เล่าให้ฟังก็คือเรื่องกลิ่นอะไรในป่าใหญ่ใช่ไหมครับอ่าเขียนวันที่นะครับวันที่ที่อ่าเราอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับอาจจะ อ่าไม่ไม่เหมือนตัวอย่างที่อาจารย์เขียนนะสามนะอ่านวันไหนแล้วก็เขียนที่ อ่า วันที่วันนั้นเลยนะครับเสร็จแล้วชื่อหนังสือเล่มนี้คืออะไรครับ อ่ากลิ่นอะไรในป่าใหญ่เห็นชื่อหนังสือไหมอ่านักเรียนเขียนตรงนี้ได้เลยนะครับช่องที่เขียนว่าชื่อหนังสือนะครับเราก็เขียนชื่อหนังสือลงไปตรงนี้เลยอ่าคราวนี้อ่าบรรทัดต่อมาชื่อผู้แต่งเราดูจากไหนครับ อ่าเมื่อต้นเรื่องนิทานอาจารย์เล่าแล้วนะนะว่าเออใครเป็นผู้แต่งจำได้ไหมอ่าเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่าหลังจากได้ชื่อหนังสือแล้วชื่อผู้แต่งนะครับก็คือคุณชัยฤทธิ์ศรีโรจน์ฤทธิ์นั่นเองนะครับชื่อผู้แต่งโดยมากก็จะอยู่ที่ปกหนังสือนะครับถ้าใครไม่เจอจริงๆก็ลองดูที่ปกด้านในดูนะครับก็จะพบนะครับบางทีเขาอาจจะเขียนว่าผู้แต่งผู้เขียนผู้ประพันธ์นะก็ได้นะครับก็ เป็นความหมายเดียวกันกับชื่อผู้แต่งเราก็เอาชื่อผู้แต่งนี้มาใส่ที่ช่องชื่อผู้แต่งนะครับในบันทึกการอ่านนะครับ เราก็เขียนตรงนี้ไปเลยว่าคุณชัยฤทธิ์ศรีโรจน์ฤทธิ์ตรงนี้นะครับแล้วนะครับบรรทัดต่อมาเลยคือ สรุปข้อคิดและความรู้ที่ได้จากการอ่านนะครับนักเรียนนักเรียนเมื่อกี้ช่วยกันสรุปกับอาจารย์แล้วนะครับเราก็เอาสรุปที่เราสรุปตรงนั้นมาเขียนที่นี่ได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่นักเรียนจะนะมาทำในบันทึกการอ่านเล่มนี้นะซึ่งเป็นของนักเรียนเองนะครับ